ได้เลย
มา มาทุกคน มากินมะละกอ มะละกอ
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเลย แม่ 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 เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเลย
หวานหวาน หวานหวาน อร่อย อร่อย ไม่เปรี้ยว
เออ ไม่เปรี้ยว แต่เปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยนะ เออ เปรี้ยวหน่อยใช่ไหมเป๊ะ
ไม่เปรี้ยว
อ๋อ ไม่เปรี้ยวแล้วดีกว่า
ใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็น อร่อย อร่อย เย็นเย็น มะเขือเทศราชินี
<coughs> ขอกินแน่
เราก็ผิวสวยแน่
ยกสะดุ้ง ให้ เดี๋ยวจะไม่ ยกขั้นกลางตุ๊ดด้วย